สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมมาสอนใช้มัลติมิเตอร์นะครับวันนี้จะวัดย่านวัดของไฟกระแสสลับนะครับ ต้องเป็น V และเป็นรูปคลื่นนะครับไฟกระแสสลับเราก็หมุนมานะครับ ผมหมุนมาสัก600เพราะไฟบ้านเราจะอยู่ประมาณ220 โวลต์นะครับ กดไฟให้ดูก่อนนะอย่างนี้เห็นนะครับเห็นไหมฮะ ต่อไปนะครับก็จะเห็นว่าปลั๊กไฟมีปลั๊กไฟครับผมก็จะเสียบไปเลย นะครับไฟสลับนะครับเราไม่ต้อง ไฟสลับเราไม่ต้อง ไอ้นี่นะครับ ตอนนี้ผมเสียบแล้วนะฮะ ไฟสลับเนี่ยเราไม่ต้องดูเรื่องของขั้วบวกขั้วลบนะฮะ ก็เปิดอันนี้ผมเปิดอันนี้นะผมก็เปิดอันนี้ ดูว่าขึ้นไหม เห็นไหมฮะ วัดได้230โวลต์นะครับแปลว่ามีไฟจ่ายมานะครับ230โวลต์ นะครับ สำหรับย่านวัดนี้นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยว